วันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2556 สถาบันพัฒนาภาวะผู้นำการปกครองท้องถิ่น จัดงานเสวนาเรื่อง ระบบนิติรัฐกับทางรอดของประเทศไทย ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ กรุงเทพมหานคร มีผู้สนใจร่วมงานไม่ต่ำกว่า 150 คน มากจนล้นห้องประชุม
ว่าเขาเห็นว่าถูก
ถ้าการจัดงานในวันนี้มีเป้าหมายอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับสืบเนื่องมาจากว่าความวุ่นวายของบ้านเมืองเนี่ย มันมากขึ้นทุกวันทุกวัน สภาผู้แทนราษฎร แทนที่จะเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ก็ยุ่งเหมือนกัน อันนี้คุณคงเห็น ปัญหาของชาติบ้านเมืองนี้มันมหาศาลเลยนะ แล้วไม่รู้จะแก้อย่างไรครับอันนี้ก็เป็นความคิดที่เริ่ม ครับเราก็คิดว่าเราจะเชิญผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยมาให้ความรู้กับพวกเรา ครับว่าบ้านเมืองนี้มันจะเดินไปทางไหนถึงจะถูก
กระบวนการฟังดูดีนะฮะเสร็จแล้วปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่ามีความผิดก็ส่งเรื่องไปอัยการ
องค์ปาฐกถาในวันนี้คือนายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ ได้ย้ำว่าการใช้กฎหมายของรัฐบาลต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ว่าเขาทำผิดก็ทำให้มันถูก
พร้อมระบุขณะนี้รัฐกำลังทำผิดสองเรื่อง
กลับไปบอกว่าแบนพลาสติกเนี่ยคุณเอาสองเก็บขังดูในโทรทัศน์
แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการดำเนินการ
มี
นายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ยังได้ให้ความหมายของนิติรัฐว่าคือรัฐที่มีการปกครองด้วยกฎหมาย และการชนะการเลือกตั้งก็ไม่ได้หมายความว่าให้มาบริหารประเทศตามอำเภอใจ แต่ต้องบริหารตามกฎหมายหรือตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ ส่งผลให้รัฐบาลต้องมีมือกฎหมายเก่งๆไว้ใกล้ตัว โดยนักกฎหมายที่ดีต้องผูกโยงกฎหมายหลายฉบับได้ดี เพื่อใช้กฎหมายนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อการบริหารประเทศ ไม่ใช่เอาช่องโหว่มาหาประโยชน์เข้าส่วนตัวหรือพวกพ้อง
รัฐบาลกลางบอกว่าจะควบคุมราคาน้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันดีเซล ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าไม่ควบคุมปล่อยตลาดเสรี ได้ไหม ไม่ได้พาณิชย์จังหวัดไม่ดำเนินการตามนั้นผู้ว่า เลือกตั้งบอกว่าพาณิชย์อยู่ไม่ได้ต้องย้ายไปไหนไปอำนาจส่วนกลางครับ นี่คือการเกยกันอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการพูดปากเปล่าพูดอย่างไรก็ได้ แต่ทางปฏิบัติมันต้องมีกรอบต้องมีกฎหมาย
ช่วงที่ 2 ของการเสวนา เป็นการเริ่มอภิปรายในหัวข้อ วิพากษ์กฎหมายไทยเป็นที่พึ่งของประชาชนได้หรือไม่ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิคือนายแก้วสรรอติโพ และนายไพบูลย์นิติตะวัน
ท่านก็ไปติดกับอยู่ในตรงหนึ่งก็คือ ภารกิจเขียนไว้ทั้งหมดมันต้องเข้าทางเดียวออกเฉพาะปปช.ไม่ผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ ไอ้การไม่ผ่านตรงนี้แล้วไปไม่ได้นี่คือปัญหาเหมือนรถนะฮะท่านขึ้นบนทางด่วนกันมากมายแต่ว่าประตูด่านมีประตูเดียวเนี่ยรถมันติดกันวินาศสันติโลแล้วไม่มีการจัดแบ่งด้วยนะว่าใครจะเป็นทางด่วนทางอะไรต่างๆทุกอย่างมาแล้วก็ไปต่อคิวกัน ติดกันรุนตุนนังอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ชัดเจนที่สุดเลยนะฮะว่าเสียงข้างมากเนี่ย ทำอะไรได้ทุกอย่างใช่ไหม ฝ่ายทักษิณเขายืนยัน บอกต้องใช่ แล้วเขาก็จะบอกศาลพวกเองก็ต้องยึดโยงกับประชาชน
การเสวนาเรื่องระบบนิติรัฐกับทางรอดของประเทศไทยในวันนี้ ต่างได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้ร่วมฟังการเสวนาตั้งแต่ต้นจนจบรายการ ขออนุญาตเรียนถามว่าวันนี้จากการฟังเสวนาแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ผมคิดว่าสองเรื่องนะครับกับสังคมไทยก็คือหลักนิติรัฐก็คือการ กฎหมายต่างๆที่มัน มีปัญหาอยู่ไม่ว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องของรัฐบาลออกพรบ ฉุกเฉินว่าถูกหรือไม่หรือเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับในการแก้ที่มาสวอะไรต่ออะไรมันเกี่ยวข้องกับหลักนิติรัฐทั้งหมด
พี่นะคะวันนี้ได้ประโยชน์อะไรคะ
ก็คือเหนือกฎหมายที่เพื่อนพูดไปแล้วเนี่ยความไม่มีไม่เขาเรียกอะไรไม่มีหิริโอตตัปปะใช่ไหม ไม่ละอายชั่วไม่กลัวบาปคือถ้าคนดีสักอย่างเนี่ยกฎหมายไม่ต้องเลย เพราะฉะนั้นการที่บ้านเมืองเราวุ่นวายขนาดนี้เนี่ยเกิดจากคนเราเนี่ย เห็นแก่ตัว เห็นแก่พรรคพวกตัวเองเพราะฉะนั้นแก้เท่าไหร่กฎหมายออกมาควบคุมแค่ไหนก็แก้ไม่ได้หมดหรอก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เราต้องสู้อ่ะ